ค่ะตัวนี้นะคะวิธีการวัด หลอดแบบนี้นะคะเราก็จะวัด ความกว้างปลายหลอดนะคะอันนี้จะได้อยู่ที่6 ครึ่งนะคะ แล้วก็วัดความสูงของหลอด อันนี้จะได้อยู่ที่16 เซนค่ะทีนี้ให้วัดรอบอย่างนี้นะคะอันนี้จะได้อยู่ที่13 เซน แล้วก็ความกว้างมันจะอยู่ที่3 เซนครึ่งนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นฟิล์มหด 2.5 คูณ 7 นิ้วค่ะเดี๋ยวลองหดให้ดูนะคะ จะเป็นแบบนี้ นะคะ